สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปกินกาแฟที่ ปางแฟนนะฮะ ทั้งหมดมากันสี่ลำนะครับ ก็จะมี เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะฮะ cbr หกห้าศูนย์ แซด สามร้อย แล้วก็ ซี บี ห้าร้อย นะฮะ ไปด้วยกันสี่ลำ อันนี้ก็เพิ่งออกจากตัวอำเภอดอยสะเก็ดเลยนะครับ มุ่งหน้าไปยังปางแฟนนะครับ เพื่อนๆก็กำลังตามมานะฮะ บรรยากาศนะครับก็ สบายๆชิวๆนะฮะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันหน่อย รอให้เพื่อนๆแซงไป ไปแล้วนะฮะ น้องแบงค์หลบมดนะฮะ โอ้โห การเข้าโค้งเขาสุดยอดจริงๆนะฮะ ต่อไปน้องนนท์ฮะ แซด สามร้อย นะฮะ พี่ตาตั้ม ได้เลยมาแล้วพี่ตาตั้มมาแล้วฮะ กำลังไปนะฮะ พี่ตาตั้ม เอ็ม ที ศูนย์ เก้า จากช่อง Victory Bike นะฮะ ไปติดตามชมกันได้เลยนะฮะ ลองไปดูลีลาแต่ละคนนะฮะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห น้องแบงค์นี่ใช่ย่อยเลยนะฮะ วันนี้ ลีลาการเข้าโค้งนะฮะ สุดยอดจริงๆ เล่นกับน้องแบงค์สักนิดหนึ่ง ลีลาของแบงค์หลบมดนะฮะ ดูนะฮะ วันนี้เขาเงียบๆหน่อย เอาวะ เอาวะ ไม่เอานะฮะ มา เดี๋ยวให้น้องแบงค์ดันเราดีกว่า น้องนนท์นะฮะ แซด สามร้อยฮะ นำโด่งเลย ไปแล้วฮะ ก็เมื่อกี้ออกจากตัวอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ก็จะมีสะเก็ดฝนนิดนึง ก็ข้างหน้าหวังว่าจะไม่ตกนะฮะ แต่เห็นขาวๆมาแล้ว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ เนี่ยฮะ cbr ห้าร้อย นะครับ ก็สามารถเข้าโค้งได้กับเขาด้วย ถือว่า โอ้ ฝนมาแล้วฮะ ไม่ไหว เอาไงดี ค่อยๆไปแล้วกัน ถนนนะฮะ ลื่นนะครับ เพราะว่าฝนกำลังตกใหม่นะฮะก็อยู่ในช่วงที่น้ำฝนกำลังชำระล้างนะฮะคราบสกปรกบนท้องถนน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลื่นมากๆเลย ใครขับขี่ระหว่างฝนตกก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็พยายามทรงตัวให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าถนนมันลื่นจริงๆ เนี่ยฮะรู้สึกได้เลยฮะ จะบิดแรงก็ไม่ได้นะครับ อ่าเอาดีกว่าเดี๋ยวผมเก็บมือถือก่อน สักครู่นะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆแซงไปก่อน โอ้โห นี่ขนาดฝนตกนะฮะ อ่ะตามไปดีกว่า ก็ไบเกอร์นะฮะอย่าไปกลัวนะฮะฝน ฝนก็ตกเราก็แค่เปียกนะครับ พี่ใหญ่ผมบอกไว้ว่า อย่าหวั่นไหวไบเกอร์นะฮะ อืม สุดยอดนะฮะ ยิ่งเข้าไปเรื่อยๆยิ่งแรงนะฮะฝนยิ่งแรงนะฮะ อ๋อ เพื่อนๆเขารอผมอยู่มั้ง น่าจะค่อยๆไปอ่ะมาแล้วฮะมาแล้วฮะ ขอบคุณครับที่รอไปไปด้วยกัน เนี่ยสู้ๆนะฮะสู้ๆน้องนนท์ หืมโหลื่นครับ มันจะมีทางระบายน้ำนะฮะตรงถนนก็ น้ำไหลผ่านถนนเลยอันเนี้ยลื่นจริงฮะ เอาน้องแบงค์ทำไรอ่ะโอ้ย อันตรายนะน่ะ น้องแบงค์นี่ไม่ได้เลยฮะ ฝนตกนี่ห้าวจริงๆเลยฮะ ผมกลัวเราจะมีคอนเทนต์เหลือเกิน ยังว่านะฮะ หัวรบสุ่ยโมโตนะครับ โอ้โหไปไกลแล้วไปไกลแล้ว อ้าว เอาไง เอาจะจอดเหรอครับ อ่า จอดก็จอด เพราะว่ามันตกเยอะเกินไปแล้วฮะ
A few moments later.
เอาละ เตรียมตัวไปอีกรอบนะครับ พอดีฝนเริ่มเบาลงละ แต่ว่าเราก็ต้องไปต่อฮะ ก็ชุ่มฉ่ำกันอีกรอบแล้วกัน อีกไม่ไกลแล้วครับ จะถึงร้านละ ก็เรื่อยๆชิวๆนะฮะ อากาศค่อนข้างเย็นมากเลย ทั้งฝนทั้งหมอกนะฮะ แต่สังเกตได้ว่านะครับ ผมว่ายาง อ่า Bridgestone อาร์ สิบเอ็ด นะฮะ เกาะดีจริงๆ ถึงเป็นยางที่ดอกน้อยนะฮะ แต่ว่าเนื้อยางเนี่ยเกาะถนนแม้กระทั่งถนนแห้งและก็ถนนเปียก ถนนแห้งนี่โหยิ่งโค้งยิ่งหนึบนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองนะฮะ ผมแนะนำเลย หนึบจริงๆสังเกตจาก เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ของพี่ตาตั้มนะฮะ ไม่มีอาการส่ายสะบัดอะไรเลย เนื้อยางก็ค่อนข้างที่จะนิ่มนะฮะ ไปลงในสนามนี่คือสบายๆเลยนะฮะ ตัดภาพมาที่น้องแบงค์อีกรอบนะฮะ ตอนนี้เริ่มหมอบแล้วฮะ สู้แรงฝนแรงลมไม่ค่อยไหวละ เริ่มหนาวกันแล้วฮะ เริ่มหงิกกันแล้วฮะตอนนี้ หงิกจริงครับ เพราะว่ายิ่งเข้าไปยิ่งอากาศยิ่งเย็นฮะ เพราะมันเป็นหุบเขานะฮะอีกไม่ไกลแล้วฮะ ก็น่าอีกสักประมาณหนึ่งกิโล อีกหนึ่งกิโลก็น่าจะถึงแล้วนะฮะ ดันกันไปนะฮะ ค่อยๆไปกัน เน้นปลอดภัยว่านะฮะ ตอนนี้ ขออภัยนะฮะที่ ฝน ตกเยอะเกินไปก็ทำให้กล้องมัวได้นะครับ เป็นไบเกอร์ต้องอดทนฮะทุกสภาพอากาศ ร้อนหนาวฝน หรือจะอะไรก็ช่างนะฮะ อย่าหวั่นไหวฮะอย่าหวั่นไหว อ่า จะถึงแล้วฮะหน้านี่เอง เตรียมตัวนะฮะยูเทิร์นกลับแล้วครับ ถึงร้านแล้วนะฮะ ตัวฝั่งตรงข้ามนะฮะ อ่า ถึงแล้วแล้วเจอกันใหม่ อี พี สองนะฮะ